โอ้ได้อะไรมาเนี่ยโอ
เอา ค่อยๆยกค่อยๆยกอวดอวดอว้ดอวดหน่อย
ย
โอ้ยกลับมากินข้าวปลาเดี๋ยวไปดู
โอ้โหมาจากสระวันนั้นเนี่ยสระที่ไปลุยนะนั่นแหละปาด
ข้าวปะเนี้ยข้าวความสำคัญ
เข้าเลยลองจับดู
แมนบนนี่ โอ้โห
เปื้อนเปื้อนเปื้อนใหญ่จังไง
โอ้โห มันจากโลนี้
3 โลบ่คาดหรอก
นั่นโอ้ตัวละ
ป
เสมอนึง
เกือบโลนั่นแหละ
ูด
อ้วน ตัวละ8 ขีดเนี่ย
ตาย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 
ตัวละกับโลนั่นแหละ
7 ขีด8 ขีดอ่ะ
แต่มัน
เอาจนดำเขียวเลย
มันบ่ค่อยมันแบบนี้ เก็บว่าตัว
เนาะมัน
อ้
ใหญ่
ปลามันโหล
าว
ใหญ่จังเลยเก็บไปเวียดนี่ให้ไอ้บุญกับ
คนตัวละมันโหลต้องไปยืนนิ่ง
แต่วันนี้แดดแดดพอไหมเปิดสายยาง
แต่วันนี้แดด
ปลานิลเผาสดๆจาก
ตัวบ่ได้ตัวใหญ่
สระนะโอ้โหอันนี้ยิงตีสุดๆนี่ยิงเนาะ
เห็นแกได้มา
อันยิงลูกศรตีหนู
น้อย
เปิ้นหายยิงแก
ยิงลูกกดอะไร
ลูก
ได้กินเบ็ดเอาอยู่ได้หรอ
มาให้
อันข่านี้ข่าบนบกวานคายบ่เป็นลงน้ำบ่เป็นเด้อบ่เป็นฉลาม
ไปแล้วเด้อลูกน้อย
อันนี้กินอยู่สูง
บ่ลงบ่เป็นอย่างลงงมจนหน้าดำหน้าแดงคือกันเนาะ
เอาลงไปงมคือกันติ
งมแล้วเนาะบนแม่นทรายเนาะ
เอา เมื่อก่อนเห็นยิงแล้วมันเป็นลูกศรดึงขึ้น
ส่งรูปมาให้ดูเลยลูกกด
ปัดโถบ่ทันได้เห็นลับ
ลูกกด
นู่นมันสบายฝรั่งไหม
โอ้ปลาใหญ่ 3 ตัว
อยู่บ้านโคกลงมาดิ
สวัสดีค่ะพรุ่งนี้พี่สาวกลับบ้านแล้วนะคะที่เบลเยียม มาอยู่เมืองไทย วันนี้น้องชาย คนกลางหาปลามาแต่น้องสาวคนกลางก็เผาปลาให้พี่สาวทานนะคะ
โอ้3 ตัวใหญ่ๆ
ดิ้งวิสกี้ไทยแลนด์ค่ะ
โอ้ย อันนี้มึนหรือยังเนี่ยมึนหรือยัง
ตึงแล้วค่ะ
นี่
ฝีมือปลาเผานะคะยายขวัญนี่แหละค่ะ
ได้เมียงาม กินไปเถอะอย่าติ้งแม่แล้วก็เนี่ย
แม่ค้า เก่าแม่ค้าเก่า
แม่ค้าเก่าถ้าเป็นร้านอาหารจะเป็นยาดา
มาซุ่มแต่ยาย
แต่ตอน
นี่ค่ะวิสกี้ไทยแลนด์
นี้เข้าป่ามะเขือแล้วใช่ป่ะ ไปเป็นชาวไร่ชาวสวนแล้วนะโอ้เผาปลาพี่น้องจ๋า
ไม่
ดูบรรยากาศกินทั้งวันวันนี้
แต่ชื่นฝนตก
อ้าวอียายสีชมพูนี่พูดอะไรมาแล้วเนี่ย
ไม่เลิศไม่หรูนะคะ ไม่เลิศไม่หรูนะคะส้มตำ หอยสารพัดเลยทอดหัวปี
ทำมือเมียเป็นแมวนี่ขวด บ๊ายบายค่ะพรุ่งนี้จะ
เอาไม่ใช่
ค่ะ
อาหารแบบธรรมชาติเลยนะตามใจ
อีใจ
ฉันนะ
ที่เสื้อที่ผมไปเห็นทุกวัน
ก็นี่เลยคือบรรยากาศเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่ 28เนาะก็กินข้าวกับพี่น้องเฮฮาด้วยกัน
เดี๋ยวมาดามไม่ไปเดี๋ยวอีกมาดามเอา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็
เอาทางนั้นไปเอามะนาวมาให้ป้านก
เตรียมตัวเก็บของเก็บกระเป๋า
ตอนมันเยอะเร็ว ไม่ดาว มาแล้วค่ะ
ไอ้แกมาอีให้
ยายนี่บอกเลยว่านั่งอยู่ด้วยไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวมาอีกหนึ่งแม่ของพลังกา
เพราะว่าวนสุดๆเลย
เขาก็จะได้
คนเฒ่า
เขาซื้ออะไรมาเราก็จะขนไปบ้านค่ะ
หมุนวนแล้วลูกสาวจะหนีนะคะ นี่เรามีนักร้องดังนักร้องเรามาแล้วนะคะ
ค่ะ
นี
สิริพรมาแล้วค่ะสิริพร
่ สิริพรมาแล้
มาแล้วค่ะ
ว
โบราสีดำ
โบลักสีดำ
แล้วก็
จัดไป
โบราสีดำแล้วก็อย่างวะ
พร้อมจัดยังพร้อมจัดยัง
เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วค่ะอีกแล้วเนี่ย
ไหนโคกใหญ่แล้วเนี่ยตำน้ำพริกฟังแล้วเหนื่อยใจ โอ้มองกระเป๋าจะดึงยังไงนะคะเนาะกินมันให้หมดในวันนี้แหละ กินมันทุกอย่างก่อนที่จะไป รอบนี้บอกเลยว่าทุกข์ใจมากกับการแพ็คกระเป๋า
บอย เอามาไว้นี่ก็ได้ให้ไม่กิน
ไม่รู้จะเก็บอะไรนะคะเต็มไปหมด
อันนี้ปลาเผาสะ
มีแต่ของกินเด้โน้มีแต่ของกินเหรอ
มีแต่ของกินมันเอาไปบ่ได้
อันนี้ปลาเผาธรรมชาติ
แล้วอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรเอ่ยเ
นึ่งปลา
ตาข้างนอกมันน้อยนะโอ้ว้าวอันนี้นึ่งปลาแดงเนาะ
ปลาทับทิม
นึ่งปลาแดงปลาทับทิม
ป้ากินก่อนลูกไอ้ยายกินก่อนลูก
โอ้โหดูนะน้ำอ่อย
ไปโรงเรียนแล้วเหรอคะโรงเรียนอะไรคะแล้วเปิดไฟทำไมเอ้า
โบก โบกแรง
โรงเรียน
ของผู้เฒ่าวันนี้
ลูกมันจำแม่บ่ได้ให้จังอ่ะ
ทำไมอ่ะ
วางเอามันหลอดอาป้าใส่เนาะป้าแดง
วางไว้นี่ไหม
ไอ้เขาได้เห็นลูกนะ
หมูสามชั้นปลานะคะ มา เมนูผู้เฒ่า
น้อง อะไรเบสน้องอ่ะแม่ไปละก่อน
นั่งกิน ยามแรง สามยายสิกินห่อ
มักมิกนี่มึงก็ไปกับพ่อเลยนะมึงนะ ไอ้นี่
มา
โอ้โลด้วยนกบ่มาหรอมึง
ห่อกันเลยค่ะ
มึงเอ็ดเองที่มึงมา
เขาจะ
นอกจากไอ้มานั่งก้อนมันกินเบียร์ไปก้อนมันจะกินอยู่ได้
ยายมาเอาปลาไป
เปล่าอะไรอ่ะ
โอ้ย
ยายมายืนยื้อปลาไปเด้ออ่ะ
ดูความวุ่นวาย
แม่ไม่ได้ลูกไปบอกมันนะจงไว้แม่โตเด้อนกไว้แล้วก็ลวกหมูให้แม่พร้อมไว้
ดูความวุ่นวาย
แม่เอาช้อนให้
แม่ช้อนให้
แซ่บๆกับผู้เฒ่านะคะ
ยายเอาถ้วยมายายเอาปลาให้
อะไร
เอาเนื้อปลาใส่ถ้วยไหม
แต่ก็จานไว้
วงเล่าอีกวงนึงอันนี้วงยาย
ก่อน เอาอีกจุดเดียวอีกจุดเดียว
<laughs> วงสามยาย วงเล่าอยู่ข้างหลังปล่อยเขาเฮฮาไปนะคะ
พอก่อน จุ่มอ่ะ
เนี่ยน้องเอาเนี่ยน้องเอานี้ก่อนมาแม่น้อยสิ
เอามันไปเคี่ยว ผักมันเยอะเกิน
มันเลยพูด
นี่ มากินข้าวยามแลงห่อปลากับยายๆหลานๆ
น้ำจิ้มไม่มีอ่ะไม่มีน้ำจิ้มอ่ะทำยังไงอ่ะ
มันไม่ต้องใช้น้ำจิ้มจ้ะ
นะคะ ยายจ๋าอยู่มุมนี้
มันห่อ ได้วางไว้ข้างๆให้เราให้มันห่อเอายาย
ห่อให้ค่ะ
ห่อที่เอากินได้เลย
มันไม่ต้องใช้น้ำจิ้ม
ห่อเส้นหมี่ยายโอ้เส้นหมี่บอกเอาเตรียมเจียวนำแบบนี้ลวกมาจากนู้นเลย
ใช่
มันลวกมาไม่ค่อยร้อนเส้นมันเด้งมันไม่นุ่ม
นี่ยายทำให้
ไม่ให้ ใครบอกอ่ะ
อ๋อเฮ็ดให้
เฮ็ดเอง
มาเฮ็ดเอง
เออ
โอ้เอายัง
ทำไงแล้วค่อยงัดเข้าได้สิ
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยสิเอา
นี่ต้องอย่างนี้
แม่นบ่
มันบนนี้
โอ้ย
บ่ใช่มันป้าหัวเจ้า
โอ้ยสิเอาใจแม่
มือก็เลยเนี่ยก็ปะยาวใจแม่
สิเอาใจ ก็เอาใจบ่เทิกดอก
แต่บ่ทึกบ่ทึกบ่ทึกหรอก
อัน
จะไปดึกได้ไงอ่ะโตสไตล์โตบ่โหมัน
เดี๋ยวดอก สิเอาใจแม่ก็เอาใจบ่เทิกคำใหญ่กินเองก็ได้
นะต้องใช้น้อยๆนะ ไปละติ้ง นางติ้งนะมันไปละติ้ง
อืม
อืม กูเห็นไอ้ติ๊กบ่เนี่ย
อืม อืม
มันมากินมื้อนั้นนะ
อืม
เดี๋ยวมาทีหลังพวกท่านกันไงพอดีปีหน้า
อันนี้มันก็กินประจำพวกนี้ แต่ว่าปลาไม่ได้สน
อืม
ปลาตู้แข็ง
ยายใส่ผักน้อยเท่ายายมันบล้นใช่ไหม
เจ้าไปย้ายพี่กะ
พอดีหัวละพา
ลูกสะใภ้เฮ็ดให้อ่ะ
หัวละพา บอกแล้วชูหัวละพา
บรรยากาศเช้าๆนะคะมุมนี้ อันนี้อีกมุมหนึ่งด้านนู้นอีกมุมหนึ่ง
เอาปลาไหม
แซ่บทุกมื้อ
เราไม่เอานะ
กับยาย
แคบหมูเราไม่ได้
ๆดูความวุ่นวาย ดูความวุ่นวายนะคะนี่แหละสีสันที่คนไกลบ้านคิดฮอด
<laughs> วุ่นวายมาก
แต่ยายจ๋าไปอยู่ไหนก็วุ่นวายอย่างนี้แหละอยู่นู่นก็ลูกๆหลานๆนะ
ลูกหลานเยอะ
ทางนู้นก็ลูกหลานทางนี้ก็ลูกหลาน
แม่กลับบ้านมาลงที่ไหน
โอ้
แม่บอกว่ากลับบ้านมาลงที่ไหน
ไอ้มา
ลงเลยแม่
นี่ ล้างส้วมเงินเดือนเท่าไหร่ อยู่นู่นดีกว่าไหม
วุ่นวาย
บ่ไหวเขียนหนังสือบ่ทึกหรอบ่ให้เข้าแล้ววะ เขียนหนังสือก็บ่ทึกบ่ไหวแล้ว
จะบ่ได้หยุดไปอยู่ไปเมื่อไรก็กำลังเมาน่ะ
โหเค็มจังนี่พี่ว่าให้อะ
โอ้โห
นี่ไข่เจ้านี่ก็ใจเย็น
แข่งเลย กินนะลูกแม่บ่ห่วงเล
ยายนะยายจับจานให้หน่อย
ย
มันเป็นลูกแม่เนาะลูกทู
แล้วเดี๋ยวมาหายายดิ
ลูกพี่ทูเหรอลูก
มันน้อยๆเนาะ
เมื่อกินไม่ยากไม่สนใจ
มันก็มันเป็นเจ้าอ่ะเนี่ย
เก่งนะลูก
ยายจับจานให้ยาย
โอ้ แตกนี่
มา
เฮ้ยโวยวายดูความ
ใช่อีกอ่ะ
ไปหายายจ้าไป
โวยวาย ดูความโวยวาย
ไปมันจะโดดไปเจ้าไป
น่ารู้
มาหายายมามาหายายมา
มายายจ้าไป
มันยังมีถุงมาถุงที่ให้ยาย
มา มานี่มาดูดิดาราดิ
เดี๋ยวคว่ำหน้าคว่ำ
มันเนี่ยมันก็ยัง
ดาราดิ เอ้ยไหนเล็กทูดิเล็กทูดิไหนทูอยู่ไหนดูทูดิ
โยโย่แบบจ้ะ
ไหนดูทู ทูเอ้ย ท
จากที่ขอว่าหัวละพามีบ้านมามันยังหยิบมากิน
ู มันหนีไปไหน มาเอาพอส
มันก็เคยกินเนาะ
ิ
มันก็เคยกินอันนี้อยู่
ทู
โหระพาใบสะระแหน่ใบอันนี้เนี่ยชื่อกันเนี่ย
เอ๊ะ ทู ทู เดี๋ยวทูมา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 โอ้โห โอ้โห โอ้โห เป็นแม่ลูกอ่อนพี่น้องค่ะ แม่ลูกอ่อนอีหลงตุงนางอีหลงตุงแฉะอีหลงตุงแฉะกัดหูดิกัดหูดิ โอ้โหอร่อยเลยยาย
นานนะเด็กไม่ได้กินกินตั้งแต่รุ่นวันนั้นก็กิน
ขยับเข้าไปหากันสามยาย ใหญ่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  ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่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  โอ้ โอ้
มามามา
เอาไปกินเถอะ
ไม่
โอ้
มา
ย
มา มากินเมี่ยงปลา
เลยเอาเลยครับเลยครับแต่ผู้ใหญ่ใจโทรมาเป็นผู้ตามไปแล้ว
อือหือ
เลยป่าอยู่ตรงนี้
นึกไปเลยมันถึงนึกบ่
อานะนะนวล เมาขนาดเลย โอ้ย
มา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 กินอะไรนะ
จ้า
เนี่ยตามสบาย